จอมพระค่ะ ไปดูว่าร้านตรงไหนที่อร่อยๆเดี๋ยวอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้ชมนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าบางทีใครอยากรู้ว่าจอมพระตรงไหนที่มีอาหารอร่อย ดูกล้องลูก อะไรล่ะ นี่ เห็นไหม อะไรล่ะ โชว์ก่อนโชว์ก่อน อึ๊บ
มาจอมพระก็มาที่ปั๊มปตทได้ค่ะ อาหารอร่อยมีหลายอย่างไม่ว่าข้าวมันไก่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอื่นๆยำอีกมากมาย แล้วก็มี ส้มตำปตทค่ะ อร่อยจริงๆนะคะเยอะนะคะมีอเมซอนด้วยค่ะ สถานที่กว้างขวางและก็สะอาดสะอ้านด้วย อาหารอร่อยถูกหลักอนามัยคัดอย่างดีตรงนี้เลยนะคะ เป็นศูนย์รวมที่ง่ายมากค่ะ เผื่อว่าใครไป ท่าตูมก็ผ่านจอมพระนะคะเข้าเมืองก็ผ่านจอมพระแวะมาได้ค่ะ ปั๊มปตทนั้นสรุปง่ายๆอยากทานอะไรมาที่นี่ก็ง่ายกว่านะคะ สะดวกสบายด้วย นี่ค่ะ ปั๊มปตทจอมพระค่ะ วันนี้ก็มาทานข้าวมันไก่ค่ะ 50 บาทค่ะ ร้านนี้ทานประจำแล้วก็มี อะไรหลายอย่างปตทจอมพระที่จอดรถกว้างขวางนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆนั้นได้ชมค่ะ ตรงนี้จะเป็นพิซซ่าค่ะ ซื้อประจำค่ะ วันนี้สายก็อยากทานข้าวมันไก่ค่ะ มีของฝากด้วยค่ะ มีข้าว นี่ไงคะข้าว ไรเบอรี่ ข้าวกล้อง แล้วก็ของฝากอื่นๆก็มีนะคะ มีปั๊มปตทจอมพระค่ะ
ข้าวสามสี70
อันนี้70
ข้าวเหนียวดำ80ค่ะ
อ๋อ อร่อยไหม ข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อย
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ราคา 50 บาทค่ะ จัดมาอย่างสวยและน้ำซุปก็อร่อยด้วยค่ะ เสร็จตรงนี้ก็จะไป ดื่มชาค่ะ ชาเขียว ชอบมากค่ะ วันนี้ออกจากบ้าน ตรงนี้ก็ถึงชาแฟพันไทยค่ะ อยู่ที่จอมพระนะคะ ก็ไปนั่งชิวๆคนเดียวค่ะวันนี้ ไม่มีเพื่อนไม่มีแฟนไม่มีใคร ใช้ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขค่ะ วันนี้ก็สั่งชาเขียวมัทฉะ 75 บาทนะคะ บรรยากาศเงียบสงบแอร์เย็นสบาย มาผ่อนคลายได้ค่ะ ที่จอมพระนะคะ วันนี้ก็ทำเป็นคลิปยาวให้เพื่อนๆ มาจอมพระก็มีที่นั่งชิลไม่กี่ร้านนะคะ รอค่ะสั่งเสร็จแล้ว โอเค ได้แล้ววันนี้ค่ะ ผ่อนคลายด้วยชาเขียวมัทฉะนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการเข้ามา